สวัสดีครับ วันนี้พาคุณผู้หญิงมาทำเล็บ ที่ร้านเล็บคุณปุ๋ยนะครับ อยู่ซอยเจ็ดสิบหกลานแม่ทองสุขนะครับ เลยตลาดลานทรายมานิดเดียว นี่นะครับ วันนี้มาทำเล็บในธีมคริสต์มาส ในร้านก็สามารถเลือกลายเลือกเล็บได้เลย ว่าเราจะเอาแบบไหนสีไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้จักเรื่องเล็บมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับอืมนะครับแบบเล็บสีเล็บต่างๆลูกค้าสามารถเลือกได้เลยอ่าแม่ค้ากับลูกค้าก็ทำไปผมก็ถ่ายไป นี่กำลังอบเล็บ สีสันสดใสอ๋ออีกด้านหนึ่งก็กำลังทำนะครับ เราเป็นกำลังใจและรบกวนอยู่ห่างๆอืมกำลังใช้สมาธิคุณลูกค้าน้ำยังไม่อาบเลยนะครับนี่เข้ากะดึกคืนนี้ แวะมารีวิวร้านสักหน่อยนี่ด้านนอกก็จะมีโต๊ะให้สำหรับคนที่พามานะครับนั่งนะครับมีพัดลมให้ครับลานกว้างครับผมมีที่จอดรถ สะดวกสบายนะครับ อยู่ร้านแม่คำสุขนี่เองครับ ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกเลยตลาดลานทรายมานิดเดียวนะครับ ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวสามสมุทรนี่ผลงานที่ได้สวยงาม สีสันสดใสธีมคริสต์มาสจัดไปครับผม